สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม มื้อนี้ลุงแอร์บ้านนาพาเข้าป่าครับผม มาหาเลาะเบิ่งเห็ด เบิ่งหน่อไม้ครับ บ่ฮู้ว่าจะมีบ่ครับ กะนี่ป่าก็บ่ไกลจากบ้านปานใดครับผม ป่านี่ก็ได้ ก็มาหาเลาะเบิ่งครับ นี่ครับ ติดริมหนอง ติดริมสระครับผม เนาะครับเนาะ ครับ ไปเลาะเบิ่งกันครับผม ว่าจะได้บ่ จะมีหาเบิ่งฮังมดนำครับผม ไปเบิ่งกันครับผม ว่าจะได้หยังแน่มื้อนี้ครับ ป่านั่น ทุกเทื่อเห็ดมันออกหลายครับผม แถวนี้ มีเห็ดกระรอกกระแตก็หลายครับผม ครับ บ่กินมัน เลาะเบิ่งครับผม ว่าจะได้หยังมื้อนี้ ลุงแอร์จะพาได้หยังบ่ครับ กับป่าอยากฮกแน่เด้อครับเด้อ ต้องได้หมุนล่าง หมุนก่อนครับผม หาซอกเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม เบิ่งฮังมดฮังหยังมีบ่ เพื่อได้ไข่มดไปก้อยครับผม ไปหมกไปก้อยครับ ฮกแน่ครับผม ป่าบ่ไกลบ้านหรอกครับ โอ้ ต้นดู่ ฮังมดก็อยาก เดี๋ยวนี้ก็อยากเป็นแม่เบิดแล้วครับผม เป็นแม่เป้งเบิดละ ฮังมด ไปแย่ รู้สึกว่าจะเป็นแม่เป้งแน่ แต่ว่าหากมาเลาะเบิ่งอีก มันเป็นแน่บ่เป็นแน่ครับผม มีบ่ อ่ะ ค่อยติดตามชมครับผม เบิ่งกอหน่อไม้กัน มีหน่อไม้บ่ อยากแกงหน่อไม้ครับผม อยากแกงหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปแกง ว่าจะได้บ่ หรือว่ามีแต่โพน ยังบ่เห็นจักหน่อเลยครับผม หน่อไม้ก็ยังบ่ออก บ่ได้ลงทามครับผม คันลงทามก็พอได้กินอยู่หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อขีครับ หน่อกะสะ เลาะเบิ่งครับผม ว่าจะได้บ่ ยังบ่ออก ยังบ่มีครับผม ยังบ่มี หน่อไม้ก็ยังบ่ออก ครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งว่าจะได้หยังกินบ่ครับมื้อนี้ นะครับ หมุนป่าจักหน่อยครับผม หมุนป่า ป่าคักแน่ครับ มีหยังออกบ่ เห็ดก็ยังบ่ออก แถวนี้ส่วนมากป่านี่ครับ ทุกปีนี่ผมได้เก็บเห็ดหลายแล้วครับผม เก็บเห็ด ทั้งเห็ดปวก เห็ดดิน หลายครับผม ปีนี้ยังบ่เห็นหน้าเห็นตา ยังบ่มีวี่แววหยังเลย ว่ายังบ่เห็นวี่แววว่าเห็ดหยังจะออก หน่อไม้ก็ยังบ่ออกครับ ฝนตกเมื่อกี้ก็ตกบ่แฮงครับผม ตกบ่โดนครับ หาเบิ่งฮังมดแดงพร้อม ต้นประดู่เด้อครับนี่ ต้นประดู่ มีแต่ต้นประดู่เลยครับ ครับ เดี๋ยวเฮารอเบิ่งจักหน่อยครับผมว่าจะมีหยังบ่ ยังบ่มีวี่แววหยังครับผม ครับ เดี๋ยวป่านี่บ่มีหยังครับผม หน่อไม้ก็บ่มี ฮังมดก็บ่มี ฮังมดรู้สึกว่าอยู่สูงเกินไป เอาบ่ได้ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งป่าหนึ่งครับผม ไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งเนาะ คอยติดตามครับผม ครับ มาอีกป่าหนึ่งแล้วครับผม มื้อนี้แดดฮ้อนหลายครับผม บ้านผมฮ้อนหลาย ก็เลยไปไสยากครับผม เลยเข้าป่า เข้าป่าร่มรื่น อากาศดีครับผม อากาศเย็น หาเลาะเบิ่งไข่มด เบิ่งไข่มดนำป่า เบิ่งเห็ด เบิ่งไข่มด หาเบิ่งหน่อไม้ครับผม ว่าจะได้กินบ่ นี่ครับ พาเข้าป่า อันนี้ก็เป็น บักเดือก็ยังบ่สุกครับผม หมากเดือ พี่น้องเคยเห็นตัวเนาะ หมากเดือครับผม หมากเดือป่าครับผม นี่ครับ ยังบ่สุก ถ้าสุกจะแดงเต็มต้นครับผม กระรอกกระแตมากินครับ หมากเดือพวกนี้ อ่ะ สำรวจเบิ่งครับผม ครับ มาเบิ่งหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ มีบ่หน่อไม้ มีจักหน่อยบ่ อ๋อ ยังบ่ออกครับผม หน่อไม้ก็ยังบ่ออก หน่อไม้ครับ ยังบ่ออกครับ นี่ครับ อีกกอหนึ่งหน่อไม้ มียังบ่นี่ครับ ยังบ่เห็นวี่แววเลยครับผม หน่อไม้เลี้ยวไปครับ ยังบ่มีหยังเลย ยังบ่ออกครับผม หน่อไม้ยังบ่ออก หาไข่มดก็ครับ ไข่มดก็รู้สึกว่าหาซอกยากครับเลย โอ้ บักเดือ พ้อบักเดืออีกแล้วครับผม บ้านผมเอิ้นบักเดือนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับผม ใหญ่ๆ ครับผม เห็นอยู่เนาะ ครับ เป็นดกอยู่ครับผม ครับ เดือป่า หางมดก็ยังบ่เห็นครับผม ซอกเบิ่งอีกก่อนครับผม ซอกเบิ่งอีกก่อน เพื่อได้แนวอยู่แนวกินครับผม ย่างเบิ่งก็ยังบ่มีหยังครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเล่นใน เลาะเล่นในป่าเด้อครับผม เลาะเล่นในป่า อากาศร่มรื่น อากาศดี แต่ว่ายังบ่เห็นหยังครับผม เห็ดก็ยังบ่ออก หน่อไม้ก็ยังบ่ออกครับ มีแต่บักเดือครับ ต้นหมากเดือ หมากเดือนี่ โอ้ ออกหลายครับผม เดี๋ยวไปก็เห็นดกๆ ทั้งนั้นเลยครับ ก็บ่มีหยังครับ บ่ได้หยังเลยมื้อนี้พี่น้อง พามาเลาะเล่นในป่า หาแนวอยู่แนวกินหักบ่พ้อ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งครับผม พี่น้องมาพ้อฮอยหยังนี่ เบิ่งดู ฮอยหยังกินครับ เป็นแปน ฮอยหนูบ่ คือฮอยหยังขวด แปนเลยครับผม หรือว่าฮอยหยังนี่ เป็นแปน เป็นฮอย ทั้งฮอยออกฮอยเข้า กะหนูก็บ่แม่นครับผม ฮอยขวดเป็นแปนเลย ฮอยนอนนะครับนี่ ฮอยหยังบ่นี่ อ่ะ รอเบิ่งต่อครับผม บ่มีหยังครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มื้อนี้ลุงแอร์พามาเลาะเล่นในป่าครับผม หาแนวอยู่กิน แต่ยังบ่พ้อหยังครับ พาย่างเล่นเลาะป่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม กลับบ้านแล้วบ่มีหยังแล้วครับผม หาซอกบ่ได้หยังเลยมื้อนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องลุงแอร์บ้านนาด้วยนะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจผมแน่ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดเฮ็ดช่องใหม่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ